ค่ำคืนอันเงียบงันในค่ายทหาร กลับกลายเป็นเวทีแห่งความสั่นสะเทือน เมื่อทหารยามคนหนึ่งบังอาจล่วงเกินหญิงแปลกหน้า แต่เขาไม่รู้เลยว่าหญิงคนนั้นคือพลโทหญิงผู้สามารถสั่งย้ายได้ทั้งกองพล เรื่องราวที่เริ่มจากการล่วงเกินเพียงครั้งเดียว กำลังจะกลายเป็นบทเรียนที่ทั้งค่ายไม่มีวันลืม ท้องฟ้าเย็นหม่น ลมหนาวพัดผ่านรั้วลวดหนาม กลิ่นดินชื้นจากฝนเมื่อคืนยังอบอวล หญิงวัยกลางคนก้าวช้าๆเข้ามาในค่ายทหาร เธอสวมเสื้อคลุมเรียบง่าย ใบหน้ามีร่องรอยเหน็ดเหนื่อยแต่แฝงความมั่นใจ เสียงฝีเท้าทหารยามดังกรอบแกรบ เขาหันมามอง สายตาเต็มไปด้วยความหยาบคายและไม่ไว้หน้า เขาก้าวเข้ามาใกล้ ริมฝีปากยกยิ้มเยาะ กลิ่นบุหรี่ติดลมหายใจจนคลุ้ง ‘คุณแม่มาทำอะไรที่นี่ เสียงเขาแข็งกระด้างแฝงแววดูแคลน มือสักๆของทหารยามเอื้อมออกมา แตะต้องแขนของเธอโดยไม่ขออนุญาต สัมผัสนั้นทำให้ผิวเธอสั่นสะท้านด้วยความรังเกียจ ดวงตาของเธอหรี่ลง ลมหายใจแน่นขึงในอก หัวใจเต้นหนักเสียงดังสะท้อนในหู บรรยากาศรอบตัวเงียบกริบ เพื่อนทหารยามอีกสองคนยืนห่างๆ แต่ไม่มีใครห้ามหรือเตือน เธอเม้มริมฝีปาก ยกสายตาจ้องตรง ดวงตาเข้มขรึมเผยแววอำนาจที่ถูกซ่อน ทุกก้าวที่ทหารยามขยับใกล้ คือแรงกดดันที่สะสม คือความไม่รู้ชะตากรรมที่เขากำลังขุดให้ตนเอง มือของเขาเลื่อนต่ำลง เสียงหัวเราะยบกร้านดังขึ้น ท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออก หญิงคนนั้นยืนนิ่ง แต่ภายในร่างกลับเต็มไปด้วยพลังที่กำลังจะระเบิด ใบหน้าของเธอค่อยๆเงยขึ้น เผยให้เห็นประกายคมกริบของผู้บังคับบัญชาที่แท้จริง สายตาทหารยามชะงักไปชั่วขณะ เขารู้สึกเหมือนถูกจ้องมองโดยสัตว์นักล่า ความมั่นใจที่เคยมีเริ่มสั่นไหว หญิงคนนั้นก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียว เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นคอนกรีตดังสะท้อน ความเงียบรอบค่ายยิ่งกดดัน เจ้ารู้หรือไม่เจ้ากำลังแตะต้องใคร น้ำเสียงของเธอชัดถ้อยชัดคำ เย็นเยียบเหมือนคมมีด ทหารยามหัวเราะแห้งๆ พยายามกลบเกลื่อนความกลัวที่ก่อตัว แต่เหงื่อเย็นเริ่มผุดที่ขมับ หญิงคนนั้นดึงบัตรประจำตัวสีเข้มจากเสื้อคลุม แสงไฟสะท้อนตราสัญลักษณ์ ยศพลโทหญิง ปรากฏเด่นชัด ดวงตาทหารยามเบิกกว้าง ลมหายใจติดขัด โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนในวินาทีนั้น ร่างเขาแข็งค้าง เหมือนถูกตรึงด้วยโซ่เหล็กที่มองไม่เห็น เสียงหัวใจเต้นถี่เหมือนกลองศึก ความผิดหวังและความหวาดผวาหลอมรวมในอก เพราะเขาเพิ่งล่วงเกินผู้มีอำนาจสูงสุด ที่สามารถสั่งย้ายเขาได้เพียงคำพูดเดียว หญิงคนนั้นยืนนิ่ง แต่พลังในแววตากลับทำให้ทั้งค่ายเงียบสงัด เธอคือเงาแห่งอำนาจที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะปรากฏตรงหน้า เสียงลมพัดแรงขึ้น ใบไม้แห้งปลิวกระทบพื้นราวกับเสียงปรบมือจากเงามืด ความอึดอัดคลุมทับบรรยากาศรอบค่าย เพื่อนทหารยามที่ยืนอยู่ข้างๆเริ่มสั่น มือที่จับปืนหลุดเกือบตก สายตาพวกเขาวิ่งวุ่นไปมาไม่กล้าแม้แต่จะสบตา หญิงคนนั้นก้าวช้าๆ แววตาคมกริบจ้องลึกลงในใจของทหารตรงหน้า เหมือนกำลังชำแหละความอวดดีให้กลายเป็นเพียงเศษฝุ่น ในค่ายนี้กองพลทั้งหมดอยู่ภายใต้คำสั่งของข้า น้ำเสียงหนักแน่นดังก้องไปทั่ว แม้พูดเบาแต่กลับสะท้อนถึงขอบรั้ว ทหารยามคุกเข่าลงอย่างไม่รู้ตัว มือสั่นเทา ความภาคภูมิใจที่เคยมีแตกละเอียดเหมือนกระจกแตก เธอยกบัตรขึ้นสูง ดวงไฟจากเสาไฟฟ้าส่องกระทบตรายศอีกครั้ง เป็นประกาศสิทธิ์ที่ปฏิเสธไม่ได้ ในวินาทีนั้นเอง เสียงก้าวเท้าของนายทหารระดับสูงดังขึ้นจากด้านหลัง แถวของผู้ใต้บังคับบัญชาปรากฏขึ้นทีละคน ความจริงเริ่มคลี่คลาย และชะตาของทหารยามผู้นั้นกำลังถูกปิดลงทีละน้อย เสียงรองเท้าทหารหลายสิบคู่กระทบพื้นพร้อมกัน ดังเป็นจังหวะหนักแน่นเหมือนฟ้าร้อง กองบังคับการย่อยทั้งชุดเดินตรงเข้ามา แสงไฟส่องกระทบเครื่องแบบเรียงราย ทุกคู่สายตามองไปยังหญิงคนนั้นด้วยความเคารพ พลังอำนาจแผ่ซ่านทั่วทั้งลานค่าย นายทหารระดับสูงรีบยกมือทำความเคารพ เสียงพร้อมเพรียงสะท้อนดังลั่น ขอรับท่านผู้บัญชาการ ทหารยามที่ยังคุกเข่าอยู่ตัวสั่นระริก เหงื่อไหลอาบขมับจนเปียกเสื้อ ดวงตาเบิกกว้างเหมือนยังไม่เชื่อสิ่งที่เห็น หญิงคนนั้นก้าวไปข้างหน้า เงาของเธอทอดยาวทับร่างชายที่ก้มต่ำ ทุกก้าวคือแรงกดดันที่บีบคั้นจนแทบหายใจไม่ออก เจ้ากล้าละเมิดผู้บังคับบัญชาในเขตค่าย เสียงเธอดังก้องเย็นชา ทุกคนรอบข้างนิ่งเงียบไม่มีใครแม้แต่จะไอ ดวงตาทหารยามพร่าเลือน หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ราวกับโลกกำลังถล่มลงตรงหน้า เธอยกมือขึ้นช้าๆ สัญญาณที่ทุกนายในค่ายรู้ความหมายดี ชะตาของเขาแขวนอยู่บนปลายนิ้วนั้น ทหารทั้งหมดตะโกนรับคำสั่งพร้อมกัน เสียงดังสะท้อนก้องไปทั่วลานค่าย บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบไม่มีใครกล้าขยับ ร่างทหารยามถูกจับยืนขึ้น แขนทั้งสองถูกบิดไพล่หลังอย่างไร้ความปราณี เสียงครางเจ็บดังลอดไรฟัน หญิงคนนั้นยืนนิ่ง สายตาไม่แม้แต่จะกระพริบ แววตาเย็นเฉียบกว่าความมืดในค่ำคืนนี้ เสียงโซ่เหล็กจากกุญแจมือดังคลิก ความเงียบทั้งค่ายยิ่งกดดัน เหมือนทุกคนกำลังเป็นพยานต่อพิพากษาข้าสามารถสั่งย้ายเจ้าได้ทั้งกองพล น้ำเสียงของเธอตรึงทุกลมหายใจ แม้เป็นเพียงคำพูดแต่หนักแน่นยิ่งกว่ากระสุน ทหารรอบข้างยืดตัวตรง ดวงตาหลบต่ำไม่กล้ามอง เพราะรู้ว่าเบื้องหน้าคืออำนาจที่ไม่มีใครต้าน ชายที่เคยยืนกร่างเมื่อครู่ ตอนนี้กลับตัวสั่นเหมือนเด็กไร้ที่พึ่ง เสียงหอบหายใจดังทีจนแทบสำลักอากาศ และทุกวินาทีที่ผ่านไป คือการรอคอยคำตัดสิน ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลแสงไฟจากเสาส่องกระทบใบหน้าของหญิงคนนั้น เงาทาบบนพื้นคอนกรีตยาวเหยียด ทุกสายตาในค่ายจับจ้องที่เธอเพียงผู้เดียว ลมเย็นพัดวูบ เสียงธงชาติสะบัดกระทบเสาโลหะดังเป็นจังหวะ เหมือนเสียงกลองเร่งเร้าให้ถึงวินาทีชี้ขาด หญิงคนนั้นหันไปทางผู้บังคับบัญชาระดับสูง เพียงพยักหน้าเบาๆ ทุกคนก็รับคำสั่งโดยไม่ลังเล ทหารยามถูกกดลงกับพื้น เสียงปืนกระแทกกับพื้นคอนกรีตดังสะท้อน ความอวดดีที่เคยมีหายไปหมดสิ้น เขาพยายามร้องขอ เสียงสั่นเครือแทบไม่เป็นภาษา แต่ไม่มีใครในค่ายกล้าขยับเข้าช่วย หญิงคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ รองเท้าหนังขัดมันสะท้อนแสงทุกก้าว เสียงก้องสะท้อนไปทั่วทั้งลาน เธอก้มลงเล็กน้อย สายตาคมกริบจ้องลึกเข้าตาของชายผู้นั้น น้ำเสียงเย็นชาดังออกมา ตั้งแต่ก้าวแรกที่เจ้าล่วงเกิน คือก้าวแรกของความพินาศของเจ้าเองคำพูดนั้นดังก้องในหัวทหารยาม เหมือนระฆังพิพากษาที่ไม่มีวันลืมเลือน หัวใจของทหารยามเต้นกระหน่ำ เสียงดังรัวเหมือนกลองศึกแตกสลาย ดวงตาเบิกกว้างราวกับมองเห็นหลุมลึกเบื้องหน้า เสียงโซ่ตรวนกระทบกันดังกรุ้งกริ้ง สะท้อนชัดในความเงียบงัน ทุกก้าวที่ทหารสองนายลากเขาออกไปยิ่งตอกย้ำความสิ้นหวัง ใบหน้าของเขาซีดเผือด ริมฝีปากสั่นไหวไร้คำพูด ร่างกายหนักอึ้งเหมือนถูกกดด้วยหินนับพันก้อน หญิงคนนั้นยังยืนนิ่ง แววตาเย็นเยียบไม่แสดงความปราณี เธอคือภาพแทนของกฎระเบียบที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย ทหารทั้งค่ายก้มศีรษะต่ำ ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดแม้แต่กระซิบ เพราะทุกคนรู้นี่ไม่ใช่เพียงบทเรียนของเขาเพียงคนเดียว ลมกลางคืนพัดผ่านอีกครั้งธงชาติยังโบกสะบัดสูงเหนือฟ้า เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจที่ไม่มีวันสั่นคลอน และในเงามืดที่ทอดยาว เสียงฝีเท้าของชายผู้สิ้นหวังค่อยๆห่างออกไป เหลือไว้เพียงความเงียบกดดันที่ฝังลึกในใจทุกคน แสงไฟในค่ายส่องสลัว ทาบเงายาวบนกำแพงคอนกรีตสูง ทุกมุมเงียบงันราวกับไร้ชีวิต หญิงคนนั้นสูดลมหายใจลึก ความเย็นจากอากาศกลางคืนกระทบผิวจนขนลุก แต่ในดวงตายังแน่วแน่ไม่สั่นไหว นายทหารระดับสูงก้าวเข้ามาใกล้ เสียงส้นรองเท้าดังก้องในลานว่าง พร้อมเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม คำสั่งของท่านคือกฎสูงสุดในค่ายนี้ ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความเกรงขาม ไม่มีแม้เงาแห่งการลังเล หญิงคนนั้นเหลือบสายตาไปทั่วบริเวณ ทหารทุกนายยืดตัวตรงอย่างพร้อมเพรียง ความเงียบกลายเป็นการแสดงความภักดีโดยไม่ต้องเอ่ยถ้อยคำ เธอขยับริมฝีปากช้าๆ เอ่ยเพียงประโยคสั้น แต่ทุกร่างในค่ายสั่นสะท้าน ในที่แห่งนี้ไม่มีใครใหญ่กว่ากฎ เสียงสะท้อนก้องในค่ำคืน ท้องฟ้ามืดครึ้มราวกับโอบรับถ้อยคำนั้น และทุกคนรู้ว่าคำพิพากษาได้ถูกประทับลงแล้ว ความเงียบยังคงกดทับอยู่ทั่วทั้งลานค่าย แม้เพียงเสียงลมพัดผ่านก็ชัดเจนราวกับคำเตือน ทหารทุกนายไม่กล้าขยับแม้เพียงก้าวเดียว หญิงคนนั้นหันกลับช้าๆ สายตาเฉียบคมกวาดมองเหล่าผู้ใต้บังคับบัญชา ทุกคนก้มศีรษะต่ำไม่กล้าสบตา แววตาของเธอไม่ใช่เพียงคำสั่ง แต่คือคำประกาศว่าที่นี่อยู่ภายใต้อำนาจของเธอทั้งหมด อำนาจที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ ทหารที่ถูกลากออกไปหายลับในความมืด เสียงโซ่เหล็กยังสะท้อนเบาๆ เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจที่แทงลึกเข้าไปในหัวใจของทุกคน ลานค่ายยังคงเงียบ แต่ความเงียบนั้นกลับกลายเป็นเกราะป้องกัน ให้ไม่มีใครกล้าก้าวพลาดเช่นเดียวกับชายผู้นั้น หญิงคนนั้นหยุดยืนใต้เสาธง แสงไฟสาดลงบนร่างจนชัดเจนยิ่งกว่าผู้ใด เธอคือสัญลักษณ์แห่งวินัยและอำนาจที่แท้จริง และทุกคนในค่ายก็รู้ในทันทีว่า คืนวันนี้จะถูกจารึกในความทรงจำ ไม่มีใครลืมเลือนความเย็นเยียบของคำตัดสินนั้นได้อีกเลย เสียงก้าวเท้าหนักแน่นดังขึ้นจากแนวแถว นายทหารชั้นผู้น้อยรีบออกมาจัดระเบียบกำลังพล ทุกคำสั่งถูกปฏิบัติอย่างรวดเร็วและไร้ความลังเล หญิงคนนั้นยังยืนตรงใต้เสาธง เงาสะท้อนของเธอทาบลงบนพื้นกว้าง เหมือนเสาหลักที่ค้ำยันทั้งกองพล สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่เธอ ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจแรง ความเกรงขามเข้าครอบงำจนทั่วทั้งค่ายสั่นสะเทือนเงียบๆ เธอเหลือบมองไปยังแถวทหารที่ยืดตรง ดวงตาแข็งกร้าวบอกชัดว่าความผิดซ้ำเช่นนั้น จะไม่มีวันถูกยกโทษให้ บรรยากาศในค่ำคืนนี้ กลายเป็นบทเรียนที่ทุกคนต้องจดจำ บทเรียนที่จารึกด้วยความหวาดกลัวและความเคารพ หญิงคนนั้นยกมือขึ้นเล็กน้อย สัญญาณเรียบง่ายแต่เด็ดขาด เป็นการปิดฉากเหตุการณ์อันบีบคั้นหัวใจ แต่สำหรับทหารทั้งค่าย นี่ไม่ใช่จุดจบ มันคือจุดเริ่มต้นของการตระหนักว่า ทุกก้าวย่างต่อจากนี้ต้องอยู่ภายใต้เงาแห่งอำนาจของเธอ ท้องฟ้าเหนือค่ายมืดสนิท เพียงแสงไฟสลัวจากเสาไฟที่เรียงราย สะท้อนเงาทหารที่ยืดตรงเป็นแนวยาว หญิงคนนั้นลดมือลงช้าๆ บรรยากาศอึดอัดคลายตัวเพียงเล็กน้อย แต่ความกดดันยังแผ่ซ่านอยู่เต็มลาน เสียงเครื่องยนต์จากยานพาหนะประจำการดังเบาๆ เหมือนคำย้ำเตือนว่าที่นี่ไม่เคยหยุดนิ่ง และทุกสายตายังคงจับจ้องเธอด้วยความเคารพ หญิงคนนั้นกวาดมองเหล่าทหารทีละแถว แววตาคมเข้มดุจคมดาบ ทุกคนยิ่งยืดตัวตรงกว่าเดิมราวกับถูกตรึงด้วยอำนาจ ไม่มีใครเอ่ยคำพูด มีเพียงเสียงลมหายใจที่กลายเป็นหนึ่งเดียว ความเงียบสงบที่บังคับให้ทุกคนจดจำ เธอก้าวออกจากเงาเสาธง เดินช้าๆไปตามแนวแถวที่ตั้งตรง ทหารแต่ละนายเหงื่อซึมที่ขมับแม้อากาศจะเย็น ทุกก้าวของเธอ คือการตอกย้ำว่าที่นี่อยู่ภายใต้สายตาของเธอทั้งหมด และทุกคนต้องยอมรับความจริงนั้นอย่างไม่มีข้อแม้ เสียงส้นรองเท้าหนังของเธอกระทบพื้นคอนกรีต ก้องสะท้อนในความเงียบ ทุกก้าวหนักแน่นเหมือนตอกตรึงความทรงจำลงในใจทหาร เธอหยุดยืนตรงหน้ากองแถว สายตากวาดช้าๆไปทีละใบหน้า แววตาแข็งกร้าวจนไม่มีใครกล้าสบตา กลิ่นเหงื่อและดินปนกันในอากาศ อบอวลอยู่รอบๆราวกับย้ำเตือนถึงความตึงเครียด ทุกคนยืดตัวตรงจนแผ่นหลังสั่นระริก หญิงคนนั้นยกคางขึ้นเล็กน้อย เสียงพูดชัดถ้อยชัดคำ ผู้ที่สวมเครื่องแบบนี้ต้องรู้คุณค่าของมัน คำพูดแทรกเข้ามาในใจทหารทุกคน เหมือนคมดาบที่ฟันตรง ไม่มีใครกล้าขยับหรือโต้แย้งแม้แต่น้อย เธอหยุดชั่วครู่ ปล่อยให้ความเงียบซึมลึกลงในบรรยากาศ แล้วสายตาของเธอก็แข็งกร้าวยิ่งกว่าเดิม ถ้าใครกล้าละเมิดอีก จะไม่มีโอกาสให้แก้ตัว คำพูดนั้นหนักแน่น สะท้อนก้องไปทั่วค่าย และตรึงความกลัวไว้ในใจของทุกคนอย่างลึกที่สุด ลมหนาวพัดผ่านรั้วลวดหนามอีกระลอก เสียงหวีดหวิวแทรกเข้ามาในความเงียบ เหมือนเสียงย้ำเตือนชะตากรรมที่ไม่มีวันหลีกเลี่ยง ทหารทั้งกองแถวต่างตัวแข็งทื่อ เหงื่อเย็นซึมออกแม้ในอากาศที่เย็นเยือก ทุกลมหายใจหนักแน่นเหมือนถูกกดทับด้วยหินมหึมา หญิงคนนั้นยืนนิ่ง ใบหน้าสงบแต่สายตาคมดุจเหล็กกล้า เพียงการมองครั้งเดียวก็ทำให้หัวใจสั่นสะท้าน เสียงธงชาติยังคงกระทบเสาโลหะ ดังกังวานเป็นจังหวะต่อเนื่อง เหมือนเสียงกลองประกาศอำนาจในความมืด เธอหันหลังกลับอย่างสง่างาม เสื้อคลุมทหารพลิ้วสะบัดตามแรงลม ทุกก้าวเดินของเธอทิ้งร่องรอยแห่งความน่าเกรงขาม ทหารทุกนายก้มศีรษะต่ำพร้อมเพรียง ราวกับยอมจำนนต่ออำนาจที่ไม่อาจท้าทาย ไม่มีแม้เสียงหนึ่งเดียวกล้าทำลายบรรยากาศ และในค่ำคืนนั้น ค่ายทั้งค่ายได้เรียนรู้ว่า อำนาจของเธอคือกฎสูงสุดที่จะตราตรึงอยู่ในใจทุกคนตลอดไป เสียงก้าวเดินของเธอค่อยๆห่างออกไป แต่กลับทิ้งแรงกดดันไว้มากขึ้นกว่าเดิม เหมือนอำนาจของเธอยังคงคลุมทั้งค่ายแม้ไม่ต้องปรากฏตัว นายทหารระดับสูงรีบออกคำสั่งจัดระเบียบ เสียงตะโกนดังพร้อมกันเป็นจังหวะหนักแน่น เพื่อกลบความสั่นไหวที่ยังติดค้างในอกของทุกคน ทหารหนุ่มบางนายกำมือแน่น เล็บจิกเข้าฝ่ามือจนเจ็บ เพียงเพื่อควบคุมไม่ให้ร่างกายสั่นไปมากกว่านี้ แถวทหารทั้งกองยืดตรง แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือน เพราะรู้แล้วว่าผู้บังคับบัญชาที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงยศแต่คืออำนาจที่จับต้องได้ หญิงคนนั้นเดินลับเข้าสู่เงามืดของกองบัญชาการ แสงไฟสลัวทอดเงาร่างสูงสง่าไว้เบื้องหลัง เป็นเงาที่ไม่มีใครกล้าเหยียบย่ำ ในความเงียบนั้น ทุกหัวใจรู้ตรงกันว่า คืนหนึ่งได้เปลี่ยนความหมายของคำว่า วินัย ไปตลอดกาล เสียงกุญแจเหล็กจากประตูใหญ่ของกองบัญชาการดังขึ้น สะท้อนออกมาท่ามกลางความมืดเงียบ เป็นเสียงที่ทำให้ทุกคนในลานค่ายหันไปมองโดยไม่ตั้งใจ ประตูค่อยๆปิดลงอย่างช้าๆ เสียงเหล็กเสียดสีกันแหลมก้อง เสมือนม่านสุดท้ายที่กั้นระหว่างผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชา เมื่อเงาสุดท้ายของเธอหายไป ความเงียบกลับปกคลุมทั้งค่ายอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ความสงบหากเป็นความตึงเครียดที่กดทับ ทหารบางนายกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดเคือง เสียงเบาจนแทบไม่มีใครได้ยิน ขณะหัวใจยังเต้นแรงจากแรงกดดันที่ยังไม่คลาย นายทหารเวรยืนออกคำสั่งเสียงหนักแน่น ทุกนายจำคำของท่านเอาไว้ให้ขึ้นใจ น้ำเสียงนั้นไม่เพียงเป็นคำสั่งแต่เป็นคำเตือน สายตาของทหารแต่ละคนยังคงมืดมน ร่องรอยความหวาดหวั่นสะท้อนในดวงตา แต่ก็แฝงด้วยความเคารพที่ไม่อาจปฏิเสธ และในยามค่ำคืนนั้นเอง ค่ายทั้งค่ายรู้สึกเหมือนถูกพันธนาการ ด้วยอำนาจที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ชัดเจนยิ่งกว่าโซ่ตรวน เสียงจักจั่นกลางคืนเริ่มดังขึ้นจากแนวป่า แทรกเข้ามาท่ามกลางบรรยากาศเงียบงัน แต่กลับไม่อาจกลบแรงกดดันที่ยังห้อมล้อมทั่วทั้งค่าย ทหารหลายคนยังยืนนิ่ง แผ่นหลังตึงแข็งเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยโซ่เหล็ก ไม่มีใครกล้าผ่อนคลายท่าทีแม้เพียงน้อยนิด เหงื่อเย็นไหลผ่านขมับของชายหนุ่มแถวหน้า หยดลงบนพื้นคอนกรีต ทิ้งรอยเล็กๆที่บอกชัดถึงความหวาดหวั่น ในความมืดเงียบ ทุกคนยังคงเห็นภาพสายตาคมกริบของเธอวงเวียนในใจ ราวกับเธอยังยืนอยู่ตรงนั้น นายทหารเวรเดินตรวจแนวแถว รองเท้ากระทบพื้นดังก้องเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เสียงนั้นทำให้ทุกหัวใจยิ่งเต้นถี่รัว ไม่มีใครพูดไม่มีใครขยับ ความเงียบกลายเป็นคำสัตย์ปฏิญาณที่ไม่ได้เอ่ยออกมา ทุกนายต่างรู้ว่าคำเตือนของเธอ จะตามหลอกหลอนอยู่ในใจไปอีกยาวนาน สายลมกลางคืนพัดแรงขึ้น ทำให้ธงชาติบนยอดเสาสะบัดเสียงดัง เหมือนตอกย้ำคำประกาศที่เพิ่งผ่านไปไม่นาน แถวทหารยังคงยืดตรง แผนนอกทุกคนขยายหดตามจังหวะหายใจหนักหน่วง ความเหนื่อยล้าถูกกลบด้วยแรงกดดันที่กักขังพวกเขาไว้ บางคนกัดฟันจนได้ยินเสียงกรอดเบาๆ เพื่อบังคับตนเองไม่ให้ตัวสั่น ดวงตาแดงก่ำเพราะความตึงเครียดที่ยังไม่สิ้นสุด นายทหารเวรหยุดยืนกลางลาน เสียงเข้มดังก้องไปทั่ว คืนนี้จะเป็นบทเรียนที่ทุกนายต้องจดจำ ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ความว่างเปล่า มันเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนที่มองไม่เห็น เงาของกองบัญชาการทอดยาวไปตามแสงไฟ เสมือนเงาของเธอยังปกคลุมอยู่เหนือทุกคน แม้เธอจะหายไปจากสายตาแล้วก็ตาม และในค่ำคืนนั้น ความรู้สึกเดียวที่ทุกคนมีร่วมกัน คือความหวาดเกรงที่ลึกเกินกว่าจะลบเลือน ท้องฟ้ายังคงมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์บางส่วนลอดผ่านก้อนเมฆ สาดลงบนลานค่ายที่เงียบสงัดดุจสุสาน ทหารในแถวเริ่มไม่ล้า แต่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับเท้า ทุกคนยืนแน่วเหมือนรูปสลักที่ถูกตรึงด้วยคำสั่ง เสียงฝีเท้าของนายทหารเวรเดินกลับไปยังด้านหน้า รองเท้ากระทบพื้นเป็นจังหวะหนักแน่น ทำให้บรรยากาศที่กดดันยิ่งแน่นขนาดเข้าไปอีก เขาหยุดยืนตรงกลางลาน แสงไฟสาดลงบนใบหน้าที่จริงจัง แล้วเอ่ยขึ้นด้วยเสียงต่ำแต่ชัดเจน พวกเจ้าเห็นแล้ว ว่าแม้เพียงการล่วงเกินหนึ่งครั้ง ก็อาจแลกด้วยอนาคตทั้งชีวิต คำพูดนั้นแทรกซึมเข้าไปในใจทหารทุกนาย เหมือนคมมีดบาดลึกที่ไม่มีวันหาย หลายคนหลับตาแน่นราวกับต้องการข่มความกลัว ความเงียบยิ่งหนาหนัก จนแม้แต่เสียงลมหายใจก็ฟังดูดังเกินไป และทุกคนรู้ดีว่าคืนนี้จะฝังรากในความทรงจำตลอดกาล สายหมอกเริ่มคลี่คลุมทั่วค่าย ลอยต่ำปกคลุมพื้นคอนกรีตที่เย็นเฉียบ ราวกับความเงียบกำลังเปลี่ยนเป็นเงาหนักที่บีบคั้นทุกหัวใจ ทหารหนุ่มแถวหลังสุดกลืนน้ำลาย เสียงดังในลำคอจนตนเองยังได้ยิน เขารีบยืดตัวตรงกว่าเดิมเพื่อกลบความหวาดหวั่น แสงไฟดวงเล็กส่องเป็นลำแสงยาว ตัดกับเงาของอาคารกองบัญชาการที่สูงตระหง่าน ทุกคนมองเห็นราวกับเงาของเธอยังเฝ้าสอดส่องอยู่ นายทหารเวรยกเสียงเข้มอีกครั้ง จงจำไว้วินัยคือกำแพงที่ค้ำจุนกองพล ทุกถ้อยคำชัดเจนจนแทงทะลุความคิด หัวใจของเหล่าทหารเต้นแรงขึ้น ไม่ใช่เพราะความกลัวเพียงอย่างเดียว แต่เพราะตระหนักว่าพลังของเธอ จะเป็นเงาที่ตามพวกเขาไปทุกที่ ค่ำคืนนี้ยืดยาวเกินกว่าจะนับเป็นเวลา ทุกนาทีเหมือนหยดลงช้าๆ ทิ้งร่องรอยความกดดันที่จะติดค้างไปอีกเนิ่นนาน หมอกหนาทึบค่อยๆคลี่คลุมทั่วลาน แสงไฟสลัวแตกกระจายราวกับถูกบดบัง ทุกสิ่งรอบตัวดูพร่าเลือนแต่ความกดดันกลับชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ทหารบางนายเริ่มหายใจถี่ อกกระเพื่อมแรงจนชุดเครื่องแบบตึงแน่น แต่ยังคงยืนตรงไม่กล้าฝืนคำสั่ง เสียงธงชาติยังคงดังสะบัด เป็นจังหวะสม่ำเสมอเหมือนเสียงเตือนซ้ำ ให้ทุกคนไม่ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่อึดใจที่ผ่านมา นายทหารเวรปลายตามองไปทั่วแนวแถว สายตาคมเข้มบังคับให้ทุกคนตั้งมั่น ราวกับกำลังทดสอบความอดทนสุดขีด ความเงียบยังคงคืบคลาน แทรกเข้าทุกเส้นเลือดของเหล่าทหาร จนรู้สึกเหมือนเสียงหัวใจตัวเองดังเกินไป และในค่ำคืนนั้น แม้หมอกจะบดบังท้องฟ้าและพื้นดิน แต่ไม่มีสิ่งใดบดบังอำนาจของเธอ ที่ยังคงกดทับอยู่ในใจทุกคนอย่างแน่นหนา หมอกค่อยๆหนาแน่นขึ้น คลี่ตัวปกคลุมไปทั่วแนวรั้วลวดหนาม ทำให้ลานค่ายดูเหมือนหลุดออกจากโลกภายนอก แสงไฟจากเสาเพียงไม่กี่ต้นส่องฝ่าความขุ่นมัว เป็นลำแสงวาบแข็ง ขับให้เงาของทหารแต่ละนายทอดยาวบนพื้นเย็นเฉียบ เงานั้นสั่นไหวไปตามแรงลม เหมือนสะท้อนความหวาดหวั่นในใจของทุกคน ที่ยังไม่คลายจากภาพเหตุการณ์เมื่อครู่ นายทหารเวรยืนนิ่ง ดวงตาสอดส่องไปตามแถวอย่างเคร่งครัด ทุกสายตาที่สบเจอรีบหลบต่ำลงทันที ความเงียบแผ่กว้าง มีเพียงเสียงรองเท้าที่ขยับเล็กน้อยกับเสียงหายใจหนัก ราวกับกองทัพทั้งหมดถูกกักขังด้วยบรรยากาศเดียวกัน ทหารหลายคนเริ่มเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ว่าความหวาดกลัวไม่ใช่โทษทัณฑ์ แต่มันคือเกราะที่จะบังคับให้พวกเขาไม่ก้าวพลาด และหมอกในค่ำคืนนี้ ไม่เพียงบดบังสายตา แต่มันยังกลายเป็นม่านที่ตอกย้ำว่าอำนาจของเธอ ยังปกคลุมอยู่ในทุกอณูของค่ายแห่งนี้ ฟ้าค่อยๆเปลี่ยนสีจากดำสนิทเป็นน้ำเงินหม่น แสงแรกของรุ่งอรุณส่องลอดผ่านหมอกที่ค่อยๆจางหาย เสียงนกเช้าดังแทรกขึ้นแทนที่ความเงียบอึดอัดทั้งคืน ทหารในกองแถวถอนหายใจยาวพร้อมกัน เหมือนได้รับอนุญาตให้กลับมาหายใจอีกครั้ง หยดเหงื่อเย็นที่เกาะบนหน้าผากสะท้อนแสงอ่อนยามเช้า นายทหารเวรเอ่ยเสียงหนักแน่นเป็นครั้งสุดท้าย จำสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้ให้ขึ้นใจ มันจะเป็นบทเรียนที่ไม่มีวันลบเลือน เหล่าทหารก้มศีรษะพร้อมเพรียง ไม่ใช่เพียงแค่รับคำสั่ง แต่เป็นการยอมรับความจริงว่าอำนาจนั้นเหนือกว่าทุกสิ่ง ลานค่ายที่เคยเงียบงันเริ่มกลับมามีชีวิต เสียงก้าวเดินเสียงคำสั่งเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ในหัวใจของทุกคนยังคงสะท้อนภาพดวงตาเย็นเฉียบของเธอ รุ่งอรุณวันใหม่มาถึง แต่เงาแห่งอำนาจของเธอจะยังคงอยู่ ตราตรึงในความทรงจำของกองพลนี้ตลอดไป